ดอกไม้มีสีสวยหลากสีสัน นานาพันธุ์พฤกษาชวนหลงไหล ธรรมชาติพืชผลและพงไพรสัตว์น้อยใหญ่ต่างอาศัยได้พึ่งพา ภูเขาแม่น้ำผืนแผ่นดิน ล้วนเป็นถิ่นกำเนิดสร้างชีวา ทุกชีวิตในธรรมชาติล้วนมีค่า ควรรักษาดูแลอย่างยั่งยืน สวัสดีค่ะ พวกเราทั้ง 3 คนเป็นตัวแทนนักเรียน จากโรงเรียนวัดหนองเกตน้อย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 3 สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอสินีสิงห์สมบัติ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุพิศราเสนย่าง อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงทิพย์ธันวาตาศรีอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ วันนี้พวกเราทั้ง 3 คนจะมานำเสนอผลงานนวัตกรรม ธรรมชาติสู่การจัดการเรียนรู้ผู้คุณธรรม ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning G+ 5 Step ขอเชิญทุกท่าน
รับชม
ได้รับฟัง
ได้เลยค่ะ
นี่คือโรงเรียนวัดหนองเกตน้อยของเราตั้งอยู่ที่อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีค่ะ
เดี๋ยววันนี้พวกหนูจะพาทุกท่านมาชมสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนกันค่ะ
นี่คือต้นก้ามปู โรงเรียนของพวกเรามีต้นก้ามปูเยอะแยะเลยนะคะ ที่มาและความสำคัญจากที่คุณครูได้พาพวกหนูเรียนรู้เรื่องความหลากหลายทางชีวภาพของสิ่งมีชีวิต พวกหนูได้มีโอกาสออกไปสำรวจบริเวณพื้นที่ต่างๆ รอบโรงเรียน ชุมชน และบ้านของหนู และพบว่าธรรมชาติเป็นเรื่องใกล้ตัว และเป็นเรื่องพื้นฐานที่พวกหนูควรเรียนรู้ เพราะในปัจจุบันนี้ธรรมชาติที่พวกเราอาศัยอยู่ได้ถูกทำลายลง ทั้งแหล่งดิน น้ำ ป่าไม้ ดังนั้นพวกหนูจึงอยากที่จะเรียนรู้และอนุรักษ์ธรรมชาติเหล่านี้ไว้ ให้คงอยู่กับพวกเราตลอดไปอย่างยั่งยืน
ซึ่งรูปแบบกิจกรรมการเรียนรู้ประกอบไปด้วย 4 กิจกรรมดังต่อไปนี้นะคะ กิจกรรมที่ 1 เรียนรู้การทำดินหมักจากใบก้ามปู ต้นก้ามปู หรือต้นจามจุรี เป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่จัดอยู่ในวงเดียวกับพืชตะถั่ว เป็นพืชที่ดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับแบคทีเรียที่ตึงธาตุไนโตรเจน จึงมีปริมาตรไนโตรเจน สูงกว่าใบไม้ชนิดอื่น ๆ วิธีการทำดินหมักใบก้ามปู เพียงนำดิน แกลบดำขุยมะพร้าว และมูลสัตว์มาผสมในอัตราส่วนอย่างละเท่าๆกัน รดน้ำให้ชุ่มหมักทิ้งไว้1 เดือน ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ประโยชน์ของดินหมักใบก้ามปู ใช้ในการปลูกพืชผักสวนครัว ไม้ดอก ไม้ประดับ และทำให้พืชเจริญเติบโตได้เร็วค่ะ
กิจกรรมที่ 2 เรียนรู้วิธีการทำน้ำหมักจุลินทรีย์ชีวภาพ น้ำหมักจุลินทรีย์ชีวภาพคือ น้ำหมักที่ได้จากการหมักเศษซากพืชซากสัตว์ หรือสารอินทรีย์ชนิดต่างๆ ที่หาได้ในท้องถิ่นด้วยจุลินทรีย์จำเพาะ ซึ่งอาจมาลูกกากกากน้ำตาล กระบวนการหมักของน้ำหมักจุลินทรีย์ชีวภาพ จะเกิดจากการย่อยสลายสารอินทรีย์ วิธีการทำน้ำหมักจุลินทรีย์ชีวภาพ เพียงเติมน้ำสะอาด 20 ลิตร ลงในถังหมัก แล้วเทหัวเชื้อจุลินทรีย์ EM 1 ลิตร ลงในถังหมัก แล้วใช้ไม้พายคนให้เข้ากัน จากนั้นเทกากน้ำตาล 1 ลิตร ลงในถังหมัก แล้วใช้ไม้พายคนให้เข้ากันอีกครั้ง ปิดฝาถังให้สนิท แล้ววางในที่ร่ม ระยะเวลาในการหมักจะใช้เวลาในการหมัก 30-45 วัน เพียงเท่านี้ก็มีน้ำหมักไว้ใช้ประโยชน์แล้วนะคะ ประโยชน์ของน้ำหมักจุลินทรีย์ชีวภาพ ช่วยปรับสภาพโครงสร้างของดิน ทำให้ดินร่วนซุน อุ้มน้ำได้ดี ช่วยเพิ่มจำนวนจุลินทรีย์ลงในดิน และทำให้พืชเจริญเติบโตได้เร็ว และปลอดภัยจากสารพิษด้วยนะคะ
กิจกรรมที่ 3 เรียนรู้วิธีการปลูกผักสลัดอินทรีย์แบบไม่ใช้สารเคมี ผักสลัดอินทรีย์ คือ ผักที่ปลูกในดิน โดยปราศจากปุ๋ยเคมี และยาฆ่าแมลง เน้นการปรุงดินด้วยอินทรีย์วัตถุต่างๆ เช่น ปุ๋ยคอก ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยชีวภาพ ประโยชน์ของผักสลัดอินทรีย์ คือปลอดภัยต่อผู้บริโภค และยังช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะคะ
กิจกรรมที่ 4 เรียนรู้วิธีการทำเมี่ยงปลาทู เมี่ยงปลาทูเป็นอาหารประเภทยำ ใช้ปลาทูนึ่งสุกผสมกับเครื่องยำ รับประทานคู่กับผักสด ปรุงรสจัด มีส่วนผสมของเนื้อปลา มีคุณค่าทางโภชนาการสูง และยิ่งมีผักสดหลายชนิด มีพืชสมุนไพรเป็นส่วนประกอบจึงมีประโยชน์มาก ประโยชน์ของเมี่ยงปลาทู ปลาทูมีโปรตีน ช่วยเสริมสร้างร่างกายให้เจริญเติบโต และยังช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ส่วนผักสดที่เรานำมารับประทาน มีวิตามินและเกลือแร่ทำให้เมนูเมี่ยงปลาทูของเราเป็นเมนูที่มีประโยชน์
ทุกท่านเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าทุกรูปแบบกิจกรรมการเรียนรู้ทั้ง 4 กิจกรรมล้วนเป็นกิจกรรมตามธรรมชาติที่อยู่รอบๆตัวพวกเรา ดังนั้นพวกหนูจึงชอบเรียนผ่านนวัตกรรมธรรมชาติ สู่การจัดการเรียนรู้ผู้คุณธรรมด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้ รูปแบบ Active Learning P+ 5 Step มากๆเลยนะคะ
ทุกกิจกรรมการเรียนรู้
ฉลาดรู้ ฉลาดคิด
ฉลาดทำ
เรียนดีมีความสุข